ไปกับเขา เป็นไร สวัสดีนะครับทุกคน ก็นะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ก็นะครับก็โหลดมา กันนะ อย่าไป เลยไปดูกันเลย ลาลาลา ก็วันนี้ก็จะมา เมื่อวานเฟอร์เตอร์ทิ้งประมาณไปเล่นแอสซัสซินกัน ซึ่งตัวที่เราจะเล่นนั่นก็คือ เอา ถึงนะ เดี๋ยวนะ เปิดทุกโหมด เดี๋ยวนะ วันนี้มันแค่วันที่30เองเด้อ เดือน3เดือนเนี่ย อ๋อเปิดให้เล่นทุกโหมดโอเค ดีจัดโอเค สายแอสซัสซิน <laughs> ของเราในวันนี้ก็จะมาเล่นตัวทันไหนเลยก็แล้วกันนะ นั่นก็คือเราเล่นกับบอทนะก็อยู่กันในชื่อว่าเล่น RoV กับบอท6สายนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาเล่นเป็นน้องอะไร นี่นะ Fresh วันนี้ลงคลิปกี่คลิปวันนี้จะลงคลิป2คลิปเด้ออะไรอ่ะ เฮ้ย โอเคไปเริ่มเล่นกันเลยทุกคน นานอยู่นะแป๊บนึง ต้องรอให้เวลาในเกมเท่ากับเวลาในอันเนี้ย เฮ้ยชวนเพื่อนทำไมเราจะเล่นกับบอท อ๋อแป๊บหนึ่ง ไป แต่แค่ของที่มันจะ แค่ตัวคนรถต้องจากเป็นฟ้าไป กับฉันนะ ไปทุกคน มันจะค้างๆอย่าง แต่
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
คนเดี๋ยวเราต้องรอให้เวลาในเนี้ยเท่ากับเวลาในคลิปก่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ถ้ามีพีคอะไรเดี๋ยวเราจะให้ดูเด้อ เดี๋ยวนะเราเล่นเป็นแบบ assassin นำเพราะฉะนั้น
I must protect everyone I love.
เราต้องเล่น assassin เลนล่างถูกแล้ว fighter เลนบนเอ๊ะหรือ assassin เลนบนวะ โอเค เดี๋ยวรอ ให้3 นาที ก่อนก็แล้วกันจัดไปนิดนึง โอเคโอเค อันนี้ลงหน่อยขัดตา บ๊ายบายบ๊ายบายแป๊บหนึ่ง เอา ถูกเมื่อกี้ลืมถ่ายเลย first blood first blood ก็เมื่อกี้2 kill แล้วนะจ๊ะแบบ อยากรู้ไหมว่าใครฆ่าฉัน เรียว ไหม เลียวมาเลียวมาว่าแป๊บ โอเคตอนนี้ก็ตรงแล้วนะคะ โอ๊ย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  ตอนนี้5 kill รับไป5 kill เนาะ อะไรมาก็มาเลยครับ ครับก็มันแค่ไม่กลัวหรอกกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
Team has destroyed a tower.
Hey, one
อมตะ
coming right up.
นิดเดียวตายไป ยะ
Onslaught.
เจ๊ลาถึงจะต่อยแม่ง ไม่เป็นเดี๋ยววับตรงนี้ดีกว่า
I'll give it my all.
Double kill.
ตายไปเจียงคุณมากครับ เอาสักนิดก็แล้วกัน มาทำอะไรแต่ละต้อง
Shut down.
ใช้อันเตะมันเตดรัก ดักเลยวะ
Team has destroyed a tower.
แค่จะมาจะดาว่าไม่ไปไม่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  ไป
Where in the Speed Force are we?
ฆ่า คนต่อ แต่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ต้องช่วยคนแล้วไม่ได้ฆ่าคน
Your tower has been destroyed.
แล้ว ก็ตามล่าหาคนฆ่า
How many fingers?
เฮ้ยมาลองกองแกงมาลิงกิงกองอย่านะอย่านะ
Here they come.
อย่านะอย่านะ อะไรอะไร อะไร
Time for a victory lap.
อร่อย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 
Roar of the sea.
เฮ้ย ตายไปโดน support ฆ่าตาย
And they're off.
เจ้าต้องตายเจ้าจะต้องตายเอาไม่ตายอีเวน ตายตายถ้าเธออีดอกทอง
You have defeated an enemy.
กูก็จะลากันแล้ว กูได้เอ้ย เราเสียงไม่ได้ในสิ่งที่เราพูดนะ เดี๋ยวมันจะเสียเปลืองน้ำลายไปเปล่าๆ เพิ่มความแบบอรรถรสไปนิดนึง
An enemy has been defeated.
โอเคลาดไปหน่อยไม่เป็นไรหรอก นี่เนี่ยจะลาดใช่ไหม
An ally has been defeated.
Here they come.
Your team has destroyed a tower.
One second.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ชนะแหละชนะชนะเยอะ
You have been defeated.
ทุกคนจะให้ดูแหละ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยว ทำไมต้องซื้อของกาก่อน ต้องซื้ออันนี้ก่อนแล้วมันจะลดให้อันนี้แล้วมันก็สามารถไปลดให้อันนี้ได้อีกทีไง
Executed.
จิ๋งจิ๋งจิ๋งไป
And they're off.
เนียเลยนะเนียเลยนะ
Ally has been defeated.
ไป Correct net ใช่ไหม เออ ใช่แหละ แค่ Correct net ไป
Can't be late.
You have defeated an enemy.
อ้าวเดี๋ยวก็แพ้หรอกไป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 เคลียร์คลิปเลนกลางก่อน แอบตีมาใช่ไหม นี่
Where in the Speed Force are we?
เจ้าคิดว่าข้ากลัว พระแม่พระ แม่พระแม่
You have defeated an enemy. Bloodbath.
Hey, over here.
เลอ
Ultimate.
ขอบคุณนะคุณป้อม ตีไปหนึ่งทีก็หายล้าน
Shut down.
เอ้าหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่ เอ้า ไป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 
An enemy has been defeated.
Get up to speed.
ป้อมก็ไม่ตีให้จบจะจบก็ไม่จบ ขอสักที แล้วก็วิ่งสิ
Can't be late.
อยากกดมากเลย แต่ก็ไม่กล้ากด เพราะเราไม่อยากจะกลับไปหามังกร จะโดนตี
An ally has been defeated.
เอา เลนกลางเอาเข้าไป เอาเข้าไปเลนกลาง
I must protect everyone I love.
ตายตายตายไป
Onslaught.
9 นาทีแล้วนะ
An enemy has been defeated.
Hey, over here.
รอเลี้ยวโอ้ยรอเลี้ยน เอ้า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 อยากกดไปแล้ว
How many fingers?
อยากให้ศัตรูเลือดน้อยก่อนแล้วค่อยสับ
Bloodbath.
Time for a victory lap.
เงียบเงียบ
An ally has been defeated.
ไป คันมาแป๊บนึงขอเก่าก่อน เฮ้ย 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 คีปมาแล้ว เดี๋ยวป้องกันคีปตรงนู้นก่อน เฮ้ย ตรงนี้ก่อน เฮ้ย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 
I don't run. Can't be late.
อะไร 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 อะไร
Ally has been defeated.
นึกว่าจะเลาะไปแล้วตกทีนึง
Team has destroyed a tower.
เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดพูดคำหยาบ นี่
An ally
ยูทูบไม่ใช่ TikTok โอเคนะ
defeated.
จะพูดคำหยาบได้อะ
Shut down.
ไม่อยากเห็นสภาพที่แบบทุกคนเห็นว่าเราแพ้บอทนั่นเนาะ